เข้ามาเป็นน้องแล้วก็เป็นพี่คนกลางแล้วก็เป็นพี่โตสุดรู้สึกแบบได้อะไรจากที่นี่เยอะจริงๆอะก็แบบรุ่นสองก็สัญญาก็คือแบบว่าน้อยลงทุกทีใช่ไหมก็เวลาได้เห็นรวมกันอีกครั้งมันก็รู้สึกนึกถึงวันเก่าๆอะไรอย่างงี้ที่แบบเคยอยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้แบบเหลือเท่านี้แล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ผ่านอะไรมาเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยจนถึงวัน Two Shot มันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงเวลาท้ายๆแล้วจริงๆอะไรเงี้ยจนแบบวินาทีสุดท้ายแบบว่าก็ยังคงสู้กันอยู่จริงๆจนถึงวันสุดท้ายแหละคือหนูค่อนข้างเข้าใจหนูก็รู้สึกว่าหนูก็เคยเหมือนกันอะไรเงี้ยอยู่แบบมาหมดทุกที่จนเรารู้หมดว่าแบบนะตรงนั้นมันรู้สึกยังไงตรงนี้มันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
คือลวดลายของหัวใจ ความลังเลของฉันมันคือกิ กา
เดินทางมาไกลกันมากจริงคือหนูรู้สึกว่าหนูแบบหนูมาไกลมากๆจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็หนูรู้สึกว่าก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในวงแล้วก็ผ่านมาหลายจุด หลายช่วงที่มันทั้งดีทั้งท้อทั้งแบบ มันไม่ได้คิดว่ามันจะแบบทำได้หรือแบบก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่างในตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยคืออาจจะเห็นว่าหนูเป็นคนพูดเก่งแบบว่า อาจจะดูแบบมั่นใจอะไรเงี้ยคือจริงๆหนูไม่ได้เป็นคนมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นอะไรเงี้ยถ้าใครตามหนูจริงๆอะไรเงี้ย ใช่ก็แบบ มาได้แค่นี้หนูก็ภูมิใจแหละแล้วก็ขอบคุณที่แบบยัง support แล้วอยู่เคียงข้างแล้วก็คิดว่าคือขอบคุณที่ support ที่ทำให้หนูรู้สึกว่า เชื่อมั่นที่เป็นแรงผลักดันอะที่ทำให้หนูแบบว่าคิดว่าหนูจะเติบโตขึ้นได้อีกกว่านี้เยอะๆ นะคะไม่รอ <laughs> นั่นแหละอยากพูดเฉยๆจริงเวลาผ่านไปเร็วมากแล้วก็อะไรนะงานวันนั้นมีประกาศใช่ไหม ก็ มีคิโบเตกิใช่ไหมรู้สึกว่ายินดีกับน้องฮูปด้วยแล้วก็คันนิงด้วยที่ได้เป็น double คามิใช่ไหมเอ้ย double คามิ double center ฉันไปคามิน้องและสองคนจริงๆแบบน้องสองคนเป็นเด็กที่แบบน่ารักอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ เก่งมากอะไรอย่างงี้เป็น center แล้วแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนน้องฮูปก็เคยพูดว่าน้องชอบเพลงนี้ใช่ไหมก็ดีใจด้วยนะคะสานฝันตัวเอง ได้แล้ว complete ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วหนูเชื่อว่าแบบน้องจะทำได้ดีรวมถึงแบบน้องคานิงด้วยเนาะที่แบบว่าน้องเคยแบบรับหน้าที่เป็น center แล้วก็ยังไงฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ <laughs> ใช่ <coughs> แล้วก็ <coughs> ฝากทุกคนเลยที่ติดในนี้นะคะจะเป็นการรวมตัวที่แบบว่าน่าจะสนุกนะดู member แต่ละคนเสียใจที่จะไม่ได้เห็นเธอในเพลง เอาน่าทุกคน อย่างน้อยเราก็แบบ complete นะว่าแบบว่าเราติด นี่ด้วยนะ เราเป่าติดเองด้วยนะ center แล้วเราก็เคยทุกคนเคยช่วยเราติด แล้วเหมือนกันซิมบัสึนะคะ แล้วก็ผ่านการผู้ใหญ่เลือกเรา complete ละ จริง แต่คามิเซเว่นยังไม่เคยเอาจริงคำว่าคามิเซเว่นยังไม่เคยอยู่ในแว็บความคิดหนูเลยอะไรเงี้ย ถ้าปีนี้หนูลงหนูก็ไม่เขียนนะคามิเซเว่นอะ <laughs> ถ้าสมมตินะ ถ้าสมมติลงจริงก็ไม่ได้เขียนคามิเซเว่นแล้วก็อะไรนะพี่มิโอริใช่ไหม Give Me Five จริงๆก็เป็นเพลงที่หนูชอบเหมือนกันอะไรเงี้ย ดีใจที่เป็นพี่มิโอริเพลงนี้นะคะ แล้วก็อะไรนะ Must Be Now พี่เอิญเอาจริงๆหนูรู้สึกว่าแบบตอนพี่เอิญได้หนูรู้สึกว่าภูมิใจในตัวพี่เอิญมากเลยเพราะพี่เอิญเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับหนูมากเวลาแบบเต้นเขา perform อะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอเคพี่เอิญจะทำได้ดีแน่นอนแค่รู้ว่าเป็นพี่เอิญอะก็คือมันคงแบบดีมากๆแน่ๆจบค่ะประมาณนั้นนะ น่าจะครบละ ทุกเรื่องที่นั้นแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมมีคนถามว่าทำไมวันนั้นถึงร้องไห้ ตอนที่เขาเรียกว่าอะไร two shot ตอนที่ถ่ายรูปกับทุกคนใช่ไหมที่อันนั้นอะไรเงี้ย คือแบบก็มีคือจริงๆมันมีหลากหลายอารมณ์เหมือนกันที่แบบร้องไห้อะไรเงี้ยคือตอนแรกว่าจะไม่ร้องไห้แต่ว่าด้วยความที่แบบเห็นทุกคนแบบอยู่ด้วยกันด้วยแหละแล้วก็เป็น two shot วันสุดท้ายหมายถึงว่าวันสุดท้ายของวันนั้น ใช่แล้วก็แบบดีใจที่มีแฟนคลับที่น่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบรู้สึก emotional บางอย่างอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าร้องไห้แล้วก็คิดว่าแบบเราจะแบบได้เห็นเขารวมตัวกันแบบนี้ไหมแบบว่าแบบอยู่ด้วยกันเยอะๆแบบช่วย support กันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยอีกไหม ประมาณนั้นวันสุดท้ายของวันนั้น นั่นแหละก็เป็นความทรงจำดีๆแล้วก็แบบรุ่นสองก็เขาเรียกว่าอะไรอะก็ สัญญาก็คือแบบว่าน้อยลงทุกทีใช่ไหมก็เวลาได้เห็นรวมกันอีกครั้งมันก็รู้สึกนึกถึงวันเก่าๆอะไรอย่างงี้ที่แบบ ที่แบบว่าเคยอยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรเงี้ยตอนนี้แบบเหลือเท่านี้แล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ผ่านอะไรมาเยอะจริงๆอะไรเงี้ยมันสู้กันจนแบบ จนถึงวัน Two Shot มันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงเวลาท้ายๆแล้วจริงๆอะไรเงี้ยจนแบบวินาทีสุดท้ายแบบว่าพวกเราก็ยังคงสู้กันอยู่จริงๆจนถึงวันสุดท้ายแหละแบบ หนูก็มองว่ารุ่นสองเราก็คงแบบเป็นตำนาน ของ BNK รุ่นหนึ่ง มันตำนานจริงนะแบบไม่รู้จะพูดยังไงแต่ก็ รู้สึกแบบอยากอยู่ข้างๆอยากเป็นกำลังใจให้แบบทุกคนในรุ่นเลยจริงๆอะไรเงี้ยแบบพักหลังด้วยความที่คนในกลุ่มบางคนก็ออกไปอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบได้คุยกันมากขึ้นเพราะว่าตอนที่เราเข้าวงมาอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยมีโอกาสได้รวมกันเท่าไหร่ด้วยความที่ไม่มีหอด้วยแล้วก็เรียนเต้นเสร็จก็ ต้องออกงานเลยแล้วมันไม่ได้มีเวลาแบบอะไรแบบนี้เท่าไหร่แล้วเราไม่ค่อยได้จับกลุ่มกันอะไรเงี้ยก็จะแบบแยกๆกันแต่ว่าช่วงนี้ก็คือรวมกันแบบเป็นก้อนมาสักพักแล้วอะไรเงี้ย <laughs> เป็นก้อนน่ากลัวมาก เป็นแบบเป็นมวลรวมอะไรเงี้ยแล้วก็ต่างคนต่างแบบว่าให้กำลังใจกันแบบค่อนข้างเยอะแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบคือหนูค่อนข้างเข้าใจทุกคน ว่าแบบ มันเหนื่อยมันนู่นมันนี่อะไรเงี้ยเพราะว่า หนูเคยพูดกับพี่นายมั้งว่าแบบ หนูเข้าใจแบบ ทุกอย่างเลยนะพี่แบบ เพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ เคยเหมือนกันอะไรเงี้ยอยู่แบบมาหมดทุกที่จนเรารู้หมดว่าแบบ นะตรงนั้นมันรู้สึกยังไงตรงนี้มันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยอาจจะด้วยความที่เราไม่เคยแบบตีเซมมาก่อนเลยหรืออะไรเงี้ยเราแบบกว่าแบบจะขึ้นมาได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า รู้สึกเข้าใจทุกอย่างแล้วก็รักทุกคนในรุ่นมากๆแบบถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็จะรัก ตลอดตำนานที่ยังมีลมหายใจ ประมาณนั้นแหละก็ขอให้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ทุกคนใจดีกับพวกเรารุ่น2นะคะ สุดท้ายแหละจริงๆไม่ได้บิวนะพูดจากใจเลยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งหนูไม่ได้อยู่แล้วอะ ก็แบบ เปิดคลิปให้น้องๆหนูๆดูได้นะว่าแบบว่าตำนานค่ะ แบบให้น้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบเป็นตัวเองได้เลยนะไม่ต้องเขิน เพราะว่าแบบมันมีคนหนักกว่าเราแล้วค่ะ แค่นึกภาพว่าแบบต่างคนต่างแบบแยกย้ายไปทำนู่นทำนี่ก็แบบ รู้สึก ว่าเขาคงแบบ เติบโตแล้วทำมันได้ดีอะเพราะหนูรู้สึกว่าเพื่อนเพื่อนแต่ละคนมีอะไรที่ตัวเองรักที่ชัดเจนแล้วก็ดูชายในสิ่งที่ตัวเองรักมากๆอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เลยมองว่าเขาก็คงแบบเติบโตแล้วก็แบบมีปีกเฉิดฉายในเส้นทางของตัวเองมากๆแต่แบบก็คงไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ยหนูก็แบบถ้าแบบมาไม่ค่อยได้เจอน้องๆในวงหนูจะแบบเหงาไหมอะไรเงี้ยแบบว่าพออยู่ในวงก็มีน้องๆเยอะแบบเหมือนเข้ามาเป็นน้องแล้วก็เป็นพี่คนกลางแล้วก็เป็นพี่โตสุดรู้สึกแบบได้อะไรจากที่นี่เยอะจริงๆอะหนูว่าหนูโตขึ้นเยอะเลยหนูดูแลน้องได้แหละน้องฟังหนูได้แหละนึกภาพตัวเองไม่อยู่ในวงแล้วอ่ะ หนูว่าถ้าตัวหนูเองคงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปหรอกนะหนูว่าชัดเจนของหนูมาตลอดอยู่แหละ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาในวงก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนั่นแหละ ไปแล้ว
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.